สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาทำ Pick a Card นะคะ EP ที่ 121 หัวข้อจะใช้หนี้หมดในระยะเวลาที่เราต้องการไหมอธิษฐานแล้วก็เลือกกองไพ่ค่ะ อย่างเช่นคุณหมดภายใน 1 ปี คุณก็อธิษฐาน 1 ปี คนหมด 1 เดือนก็อธิษฐาน 1 เดือนแล้วก็ระบุจำนวนเงินนะคะ กอง 1 กอง 2 กอง 3 กอง 4 กอง 5 ค่ะ กองที่ 1 หมดไหม ได้ไพ่6ดาบมองว่ายังต้องรอยังไม่หมดนะคะ กองที่ 2 ค่ะ มันเหมือนกับว่าเงินที่เรายืมเนี่ยยืมคนรักหรือเปล่านะคะ ก็มีโอกาสที่จะหมดอยู่นะคะ คนกอง 2 คนกอง 3เนี่ยอาจจะมีฐานะร่ำรวยขึ้นหรือได้พบรักกับคนฐานะดี หรือว่ามีเงินเดือนเพิ่มก็มองว่าหมดนะคะ คนกองที่ 4 ค่ะ อันนี้แบบมองว่าจะหมดนะคะ แล้วคุณจะเป็นอิสระจากหนี้อาจจะด้วยตัวของคุณเองด้วยซ้ำนะคะ กองที่ 4 นะ กองที่ 5 เนี่ยมองว่าใช้หนี้หมดนะคะ การเงินอาจจะขึ้นวูบไปได้สวยเนาะหมดค่ะ ก็กองนี้ก็หมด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 กองนี้ต้องรอยังไม่หมดค่ะขอบคุณมากๆค่ะ